คัมภีร์พระธรรมอยู่ที่ไหนกายกับใจ การปฏิบัติธรรมต้องอาศัยกายกับใจเป็นหลัก สติก็ดีสัมปชัญญะก็ดี ก็เป็นกิริยาของใจทั้งนั้น กายคืออาการสามสิบสองธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะที่มีอยู่ ก็เป็นเครื่องรู้ของใจ คือมันเป็นวัตถุเรียกว่ารูปธรรม โลกธรรมนี่เป็นเครื่องรู้ของใจ ในเมื่อใจรู้ทัน ความเป็นจริงของโลกธรรม และรู้ทันอาการของโลกธรรม สติสัมปชัญญะมันก็ดีขึ้น สติสัมปชัญญะเป็นตัวการ ที่สามารถประคับประคองใจของเราให้ดำเนินไปสู่ สมาธิและภูมิจิตภูมิธรรม เพราะฉะนั้น เราต้องพยายามรู้คำพีธรรมของเราให้มันชัดเจน กายเป็นที่ เป็นเครื่องรู้ของจิต ทีนี้จิตอ่านกาย อ่านอะไรอ่ะ เราจะต้องอ่านไปตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาทีเดียว พอตื่นเช้าขึ้นมาเราจะต้องคิดว่า เราจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายบ้าง บางทีเรายังไม่ได้นึกไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่มันเตือนซะแล้ว ทุกข์มันเกิด มันเกิดอยู่ที่ไหน คนเรานี่เมื่อรับทานแล้วก็ต้องมีการขับถ่าย ตื่นเช้ามาทุกข์มันก็แสดงออกมาให้ปรากฏ ทุกข์เพราะอุจจาระ จิตปัสสาวะจิตอะไรต่างๆ นี่เรารู้ธรรมแล้ว นอกจากนั้นเราจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายบ้าง ล้างหน้าแปรงฟันละ หาอาหารให้มันรับทานบ้างละ บางทีเจ็บหัวปวดท้องก็ต้องหายาให้มันรับทานเพื่อรักษาพยาบาลบ้างละ เรื่องหมดนี้มีแต่เรื่องที่เราจะต้องศึกษาให้มันรู้ ศึกษาธรรมะอย่าไปศึกษาไกลตัวของเราเอง แม้แต่พระพุทธเจ้าก็สอนให้พิจารณาความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ไม่รู้จะให้พิจารณารู้ไปทำไม ใครเกิดมาแล้วก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายกันทั้งนั้น แล้วพระพุทธเจ้านี่ล่ำไรนักหนา บางทีเราอาจจะคิดอย่างนั้น แต่ความจริงที่พิจารณาความเกิดนั้น เพื่อจะให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพราะอะไร อาศัยอำนาจอะไรเป็นที่เกิด กิเลสตัณหาอุปาทานกรรม คือวิบากกรรมที่เราทำเอาไว้นั่นแหละ ตัวกิเลสที่มีอยู่ในจิตของเรานี่เรายังตัดไม่ขาด เมื่อไรมันยังสิงสถิตอยู่ในจิตใจของเรามันก็บันดาลให้เราไปเกิดแก่เจ็บตายไม่รู้จักจบสิ้น นี่คือเหตุปัจจัยของความเกิด เพราะอาศัยความเกิดอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ความแก่มันก็ประดังมา ความเจ็บมันก็ประดังเข้ามา ลงผลสุดท้าย เมื่อสิ้นอายุไขก็ต้องสลายตัวคือตายนะ ทีนี้ที่ให้พิจารณานั้นก็เพื่อจะให้รู้เท่าทัน ให้รู้จริง ให้จิตของเรานี่มันรับรู้สภาพความเป็นจริง รับรู้สภาพความเป็นจริงว่าเรามีเกิดแล้วเราต้องแก่ ต้องมีเจ็บต้องมีตาย เมื่อจิตยอมรับรู้สภาพความเป็นจริงรู้จริงลงไปว่า เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ใครจะพอใจก็ตามไม่พอใจก็ตามเขาจะต้องเป็นของเขาไปโดยกฎธรรมชาติอย่างนั้น ถ้าจิตมันยอมรับลงไปซะอย่างนี้ ผู้พิจารณารู้ทันแล้วจะไม่มีความรู้สึกตื่นตกใจในเมื่อเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเกิดขึ้น ถ้าหากยังมีกิเลสอยู่ ยังไม่หมดกิเลส เพราะอาศัยความดีที่เราสามารถพิจารณารู้ทันความเกิดแก่เจ็บตายใจไม่สะดุ้งหรือไม่หวาดหวั่นต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ก็แสดงว่าผู้นั้นมีใจเป็นพื้นฐานที่มั่นคงด้วยคุณธรรม ถ้าหากมันจะเกิดมีการตายขึ้นมา เขาจะต้องถ้าหาก เขายังมีกิเลสอยู่ยังเชื่อว่าเราจะต้องมาเกิดใหม่อีกอยู่ เขาจะมีความภูมิใจขึ้นมาว่าดีเหมือนกัน ตายไปแล้วจะได้ใช้ชาติใช้ภพให้มันหมดสิ้นไป ความดีเรามีพร้อมแล้วเรามาเกิดใหม่เกิดเข้าใหม่ดีกว่าเก่า อย่างท่านพระอุปัชฌายะของอาตมา อยู่ที่วัด สัปทุม ท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถร ชื่อเดิมท่านว่าอาจารย์หนูผู้ของท่านอาจารย์เสา ตอนนั้นเขามาทิ้งระเบิด <coughs> ท่านไม่ยอมลงไปสู่ที่หลบภัยท่านก็นั่งอยู่บนกุฏิของท่านนั่นแหละ ตำรวจต้องมาอุ้มเอา พอตำรวจมาอุ้มเอาท่านก็ถามว่า จะเอาท่านไปไหน เขาก็บอกว่าเอาไปหลบภัยภัยที่ไหน เขาบอกว่าเขาจะมาทิ้งระเบิด เอ้าถ้าเขาทิ้งระเบิดถ้ามาถูกเราเราตายแล้วเกิดเอาใหม่ดีกว่าท่านว่าอย่างนั้น อันนี้คือท่านผู้ที่ มีความมั่นใจในคุณความดีที่ท่านได้บำเพ็ญมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราทุกคนหรือหลายๆคนทั้งประเทศเนี่ย ที่เราต้องหวั่นวิตกหวั่นกลัว หรือว่ากลัวสารพัดกลัวต่อเหตุการณ์ของโลกกลัวต่อภัยส่วนตัวกลัวต่อภัยของบ้านเมืองอะไรทำนองนี้ ที่เราต้องกลัวอย่างนั้นก็เพราะเหตุว่า เรา ยังมีความดี หรือยังไม่เชื่อมั่นว่าเรามีความดีพอเพียงที่จะ ช่วยอุดหนุน วิญญาณของเราให้ไปสู่สุคติได้ เพราะฉะนั้นเราจึงกลัว หากว่าเรามีความดีพร้อมมันไม่มีอะไรที่น่ากลัว ไปนรกก็ไม่น่ากลัวอะไรอะไรก็ไม่น่ากลัวทั้งนั้น ถ้าเรามั่นใจว่าถ้าเราตายจริง เราไปเกิดเอาใหม่ดีกว่าเหมือนอย่างท่านเจ้าคุณปัญญาท่านว่ามันก็หมดหมดกลัวกันเท่านั้นเอง ให้ใจอาตมาพูดคนเดียวมันก็หมดแล้ว เข้าไปในพระบรมมหาราชวัง พิธีการของท่าน ก็มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เสร็จแล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร ถวายพระธรรมเทศนา ก็ถวายพระธรรมเทศนาจบ ก็มีการนั่งสมาธิ ดังนั้นวันนี้ เราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วนั่งสมาธิดูหน่อยดีไหม ถ้างั้นเชิญ แต่ละครั้งที่ได้ไปร่วมพิธีการ ดูมันจะไม่เคยเว้นจากการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นณโอกาสนี้ ท่านทั้งหลายก็ได้ศึกษาธรรมะ ตามตำรับตำรามาพอสมควร แล้วก็หลายหลายท่าน ก็ได้ตั้งใจนั่งปฏิบัติธรรมสมาธิ มามากพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นณโอกาสนี้ ขอเชิญชวนบรรดาท่านทั้งหลาย จงกำหนดจิต ทำสมาธิ ตามแบบที่ตนเคยชำนิชำนาญมาแล้ว จงกำหนดจดจ้องลงที่จิตของตัวเอง ทำความรู้สึกภายในจิตว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ประชุมพร้อมอยู่ที่จิตของเราแล้ว แล้วก็กำหนดอารมณ์คู่ของใจ อะไรก็ได้ที่เราเคยชำนาญมาแล้ว ที่ว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ประชุมพร้อมลงที่ใจนั้น ก็เพราะเหตุว่า พระพุทธเจ้ามาจากคำว่าพุทโธ พุทโธแปลว่าผู้รู้พุทโธแปลว่าผู้ตื่นพุทโธแปลว่าผู้เบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นกิริยาของใจ แม้ว่าใครก็ตาม ถ้ามีสติสัมปชัญญะ ควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตนเองอยู่ตลอดเวลา คือทำความรู้สึกสำนึกในจิตชอบชั่วดี อยู่ในจิตในใจตลอดเวลาผู้นั้นคือว่ามีพุทธะอยู่ในจิต การพยายามประคับประคองความรู้สึกเช่นนั้นเอาไว้ตลอดเวลา ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปจากการกำหนดรู้เช่นนั้น ผู้นั้นได้ชื่อว่ามีพระธรรมคือการทรงไว้ซึ่งความดี ผู้มีสติสัมปชัญญะประคับประคอง คือตั้งเจตนาประคองความรู้สึกของตัวเองอยู่ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้นั้นมีคุณของพระสงฆ์อยู่ในจิตในใจ พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี เป็นกิริยาของใจและเป็นคุณธรรมของใจ แต่ละอย่างละอย่างเป็นคุณธรรม แต่ละอย่างซึ่ง บังเกิดขึ้นเป็นเจตสิกประจำจิตของผู้ปฏิบัติทุกคน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จึงอยู่ที่จิตของเราตลอดเวลา ถ้าเรามีความมุ่งหมายที่จะปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา การปฏิบัติธรรมสำคัญที่การสำรวมจิตเป็นใหญ่ เพราะพื้นฐานแห่งความดีความชั่วย่อมเกิดที่จิต ถ้าจิตดวงนี้ปราศจากสติเป็นเครื่องคุ้มครองหรือประคับประคองเมื่อไหร่ เมื่อนั้นจิตดวงนี้ก็จะต้อง มีความเผลอ ไปนึกสร้างบาปอกุศลขึ้นใส่ตัว ถ้ามีสติสัมปชัญญะประคับประคองอยู่ตลอดเวลา จะไม่มีโอกาสที่จะเผลอไปสร้างบาปสร้างกรรม ขึ้นใส่ตัวเลย เพราะฉะนั้นการอบรมจิตให้มีสติจึงเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม แต่การปฏิบัติธรรมนั้นถ้าพูดถึงโดยวิธีการแล้ว ก็มีหลายแบบหลายอย่าง เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม หรือชี้แนวทางปฏิบัตินั้น ย่อมทรงอนุโลมตามอุปนิสัยของผู้รับฟังหรือผู้ปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้น ขอท่านทั้งหลายจงอย่าไปสำคัญ อย่าไปยึดวิธีการให้มาก ให้พยายามกำหนดรู้เหตุผลซึ่งจะเกิดขึ้นภายในจิตของเราเอง เช่นอย่างวิธีการปฏิบัติด้วยบริกรรมพุทโธก็ดี กำหนดยุบหนอพองหนอก็ดีกำหนดลมหายใจเข้าออกสั้นยาวก็ดี หรือกำหนดลงไปในกายจุดใดจุดหนึ่งให้มองเห็นกระดูกชัดเจนก็ดี หรือวิธีการยิ่งนอกเหนือไปกว่านั้น เช่นการเพ่งอสุภะ หรือเพ่งกสิณอะไรต่างๆก็ดี แต่ละอย่างละอย่างเป็นอุบายเพื่อทำใจจิตให้สงบเป็นสมาธิทั้งนั้น อย่าไปสงสัยหรือทำความลังเล ในสิ่งเหล่านั้น ขอให้ยึดสภาพความเป็นจริงที่จะพึงเกิดขึ้นภายในจิตของท่าน ถ้าพูดถึงว่า วิถีทางที่จิตจะดำเนินเข้าไปสู่ความสงบเป็นสมาธิ ใครจะภาวนาแบบไหนอย่างไรก็ตาม ในเมื่อจิตสงบลงไปเป็นสมาธิแล้ว จะต้องอาศัยการดำเนินตามองค์ฌาน คือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา จะเดินนอกเหนือไปกว่าจากนี้ไม่ได้ สำหรับผู้ที่จะทำสมาธิเพื่อความชำนิชำนาญ บางครั้งบางคราว ผู้บริกรรมภาวนาอาจจะมี จิตมีอาการวูบลงไป อย่างเร็วแล้วก็ไปสงบนิ่งสว่าง อันนี้ช่วงระหว่างวิตก วิจาร จนกระทั่งจิตวิ่งเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ ผู้นั้นมีสติกำหนดไม่ทัน เป็นลักษณะ ของสมาธิที่เกิดขึ้นอย่างฟลุกๆแต่ว่าผู้ปฏิบัตินั้นยังไม่ชำนาญในการทำสมาธิ จึงมีอาการวูบวาบแล้วก็วูบลงไป โดยที่ผู้ปฏิบัติกำหนดไม่ทันว่าจิตได้ผ่านอะไรบ้าง ไปรู้สึกตัวต่อเมื่อจิตนิ่ง สว่าง เป็นสมาธิแล้ว อันนี้ก็อยู่ในลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิเหมือนกัน แต่หากยังไม่มีความชำนิชำนาญ ทีนี้บางที บางท่านบริกรรมภาวนา อาจจะ จิตอาจจะไม่เคยสงบเป็นอัปปนาสมาธิสักที เพียงแต่สงบลงไปเป็นอุปจารสมาธิคือมีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไปแล้วก็สว่าง จิตยังมีความรู้สึกสัมพันธ์กับร่างกายอยู่ แล้วก็มีความมุ่งหมายที่จะทำจิตให้ไปถึงอัปปนาสมาธิ ชนิดที่เรียกว่าสงบนิ่งลงไปแล้ว ร่างกายตนตัวไม่ปรากฏในความรู้สึก ทั้งๆทที่ทำไม่ได้ก็พยายามที่จะทำอยู่อย่างนั้น เพราะไปหลงเชื่อคำว่า ต้องทำจิตให้เป็นอัปปนาสมาธิ ถ้าหากท่านผู้ใด ปฏิบัติแล้วมีภูมิจิตเกิดขึ้นมีลักษณะดังที่ว่า ก็ไม่ต้องไปมุ่งหมายที่จะเอาอัปปนาสมาธิ พอทำจิตให้สงบเป็นอุปจารสมาธิบ่อยๆพอที่จะประคับประคองจิต ให้น้อมไปสู่แนวทางแห่งการพิจารณาพระไตรลักษณ์ คือพิจารณากายและความรู้สึก น้อมไปสู่พระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ก็รีบกำหนดพิจารณาทันที ไม่ต้องไปคอยให้จิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ ปฏิบัติในทำนองนี้ ก็ย่อมจะเกิดผลแก่ผู้ปฏิบัติเหมือนกัน ถ้าหากต่างว่าเราจะไปคอยให้จิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิเสียก่อน เข้าฌานให้มันได้ ชำนิชำนาญก่อน แล้วจึงจะไปพิจารณาพระไตรลักษณ์หรือจะยกจิตขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา ถ้าเผื่อว่าชั่วชีวิตนี้ เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราจะไม่ตายเปล่าเลย การทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิขั้นอัปปนาหรือเข้าฌานได้อย่างชำนิชำนาญนั้น ผลประโยชน์ก็เพียงแค่ให้เกิด ความชำนาญในเข้าฌานในการเข้าฌานชำนาญในการทำสมาธิ ทำให้เกิดอิทธิฤทธิ์ แต่เหตุผลนั้นยังไม่เพียงพอ เพราะท่านอาจารย์เทศท่านว่า จิต ที่เป็นสมาธิอยู่ในฌานนั้นเป็นสมาธิที่โง่ เพราะจิตเข้าฌานจะต้องเพ่งอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น อาการที่ว่าความรู้ภูมิจิตภูมิธรรมย่อมไม่เกิดขึ้น ครูบาอาจารย์ท่านก็ยืนยันว่าสมาธิในฌานเป็นสมาธิที่ที่โง่ แม้เราโดยหลัก ท่านก็ยืนยันไว้ว่าถ้าจิตไปติดความสงบในฌานคือขั้นสมถะเท่านั้น อย่างดีก็ให้เกิดอภิญญา สามารถที่จะ ทำฤทธิ์ต่างๆได้สามารถที่จะรู้ใจของคนอื่นสามารถที่จะรู้สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ภายใน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่เหตุผลที่จะพึงทำให้ หมดกิเลสนั้นยังไม่มี ผู้สำเร็จฌานแล้วจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เพราะจิตไม่มีปัญญา ลักษณะของการรู้จริงเห็นจริงจึงเรียกว่าอภิญญา รู้ใจคนอื่น รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า รู้เรื่องในอดีตที่ล่วงแล้วมานานๆในลักษณะอย่างนี้ ไม่ได้จัดเข้าในลักษณะของปัญญาที่จะ เอาตัวรอดจากอำนาจของกิเลส เพราะฉะนั้นสมาธิในฌานจึงเป็นสมาธิที่ไม่สามารถที่จะ ทำผู้ปฏิบัติให้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ถึงจะมีบ้างก็มีจำนวนน้อย แต่สมาธิที่อยู่ในอริยมรรค เพื่อจิตสงบประชุมลงพร้อมที่ หรืออริยมรรคประชุมพร้อมที่จิตนั้น สามารถทำจิตให้ดำรงอยู่ในความมั่นคงในความเป็นกลาง เมื่อจิตมีอริยมรรคเป็นเจตสิกประคับประคองอยู่ที่จิตจิตอยู่ที่อริยมรรคอริยมรรคอยู่ที่จิตจิตเป็นอริยมรรคอริยมรรคเป็นจิต แม้จะอยู่ในระดับสมาธิขั้นอ่อนๆจิตจะมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันเหตุการณ์ อะไรเกิดขึ้นก็รู้รู้แล้วไม่ยึดถือปล่อยวางไป อาการที่จะเสวยอารมณ์ในขณะที่รู้เห็นอะไรขึ้นมานั้นไม่มี คือจิตไม่มีอาการซึมซาบเข้าไปในสิ่งที่รู้นั้น เพราะไม่มีความยึด ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะสิ่งที่รู้เห็นขึ้นมานั้นเป็นภูมิปัญญาของจิตซึ่ง ถูกอริยมรรคคือศีลสมาธิปัญญาประชุมพร้อมลงแล้ว สามารถปฏิวัติดวงจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมขั้นสูงเป็นลำดับลำดับ ซึ่งจิตในลักษณะอย่างนี้ในขั้นต้นจะรู้อะไรก็ตาม สมมติกันเรียกว่ารู้ธรรมก็แล้วกัน อารมณ์ก็คือธรรมธรรมก็คืออารมณ์นั่นแหละ ในเมื่อรู้อะไรขึ้นมาแล้วในตอนต้นๆยังจะมีสมมติบัญญัติเรียกกันได้ว่าอะไรอยู่ ในตอนนี้เป็นภูมิความรู้ของจิตซึ่งอยู่ในลักษณะ ในขั้นของอุปจารสมาธิอ่อนๆ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติ ในขณะที่จิตสงบลงไปแล้ว ความรู้สึกในภายนอกก็ยังมีอยู่ แต่จิตอยู่ในลักษณะแห่งความสงบ แล้วก็มีภูมิจิตภูมิธรรมเกิดขึ้นดับไปอยู่ตลอดเวลา แม้ในบางครั้งจะพูดดูหรือทำอะไรอยู่ก็ตาม ลักษณะของความสงบของจิตมันมีอยู่ ภูมิรู้สิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าสามารถที่จะพูดจะคุยสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ในขณะนั้น อันนี้เรียกว่า เป็นภูมิจิตที่มีอริยมรรคประชุมพร้อมลงที่จิต ถ้าหากในขณะท่านผู้ปฏิบัติที่มีภูมิจิตมีลักษณะอย่างนั้น เมื่อทำสมาธิให้สงบละเอียดลงไปคือทำในขณะที่ปราศจากสิ่งรบกวน เช่นนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระคนเดียวเป็นต้น เมื่อจิตสงบลงไปอย่างละเอียดแล้ว เมื่อเกิดภูมิความรู้ขึ้นมาภายในจิตนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง จะปรากฏการมีลักษณะว่าจิตสงบนิ่งเด่นสว่างไสว และสิ่งที่ให้รู้ก็มีปรากฏการเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ความรู้ในขั้นละเอียดนั้น ไม่มีอะไรที่จะไปมีความสำคัญมั่นหมายสมมติบัญญัติเรียกชื่อสิ่งนั้นว่าอะไร อันนี้เป็นธรรมชาติของภูมิจิตภูมิธรรมที่เกิดขึ้นในระดับสูงระดับละเอียด ซึ่งอยู่เหนือสมมติบัญญัติ ซึ่งเราเรียกว่าสัจธรรมบังเกิดขึ้นภายในจิตของผู้ปฏิบัติ ตัวจิตของท่านผู้นั้นก็เป็นสัจธรรม เครื่องรู้ของจิตที่เกิดขึ้นก็เป็นสัจธรรม เพราะฉะนั้นสัจธรรมกับสัจธรรม ในเมื่อมาบรรจบกันเข้าจึงเรียกชื่อกันไม่ถูก มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอยู่อย่างนั้น ไปตรงกับคำในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ว่า ยังกิญจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ทำไมจึงว่าอย่างนั้นทำไมจึงเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี้เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ดำรัสว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เพราะเหตุว่า จะไปบัญญัติชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรก็บัญญัติไม่ถูกทั้งนั้น เพราะในขณะจิตรู้ของจริงนั้นจะมีแต่เพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น มันอยู่เหนือสมมติบัญญัติอะไรที่เราสมมติบัญญัติชื่อมันได้อยู่สิ่งนั้นก็ไม่ใช่สัจธรรม มันก็เป็นเพียงสมมติ ความรู้จริงเห็นจริงมันอยู่เหนือสมมติบัญญัติ ที่ขอให้ทุกท่านจงสังเกตดูตรงนี้ให้ดี ถ้าหากว่ามีภูมิจิตภูมิธรรมปรากฏขึ้นแล้ว ให้สังเกตดูให้ดี ความรู้ธรรมะในขั้นละเอียดของจิตนั้น เป็นแต่เพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งปรากฏการให้รู้อยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งที่เราจะไปสมมติบัญญัติจิตก็นิ่งเด่นอยู่เฉยๆภูมิความรู้ก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆทีนี้มีปัญหาว่าภูมิความรู้อันนั้นมาจากไหน มาจากจิต จิตที่มีปัญญาอันละเอียดเฉียบแหลม สามารถปรุงความรู้ขึ้นมา ความรู้อันนั้นคือปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิต ตัวที่นิ่งเด่นอยู่นั้นคือตัวพุทธะผู้รู้ ผู้รู้เท่าเอาทันจึงไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รู้อะไรขึ้นมาก็เฉยรู้อะไรขึ้นมาก็เฉย เพราะมันเป็นภูมิปัญญาของจิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้ว จิตจึงไม่หวั่นไหวจึงไม่ติดในสิ่งเหล่านั้น ในขณะนั้น เป็นจิตที่บริสุทธิ์สะอาด ไม่มีตัณหาไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาไม่มีอุปาทาน จิตจึงมีปรากฏการณ์อย่างนั้นถ้าหากว่าจิตของท่านผู้ใดเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดกาลไม่กลับกรอก ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ นี่พึงสังเกตและทำความเข้าใจอย่างนี้ ถ้าหากเราทำอย่างนี้ได้บ่อยๆแม้ว่าเราออกจากการปฏิบัตินั่งสมาธิหลับตามา มามองดูโลกและเข้าสู่สังคม ในเมื่อเราประสบกับอารมณ์ต่างๆในสังคมที่เราจะต้อง กระทบกระเทือนหรือรับผิดชอบอยู่นั้น ความรู้สึกของเราจะเพียงว่าสักว่าแต่ พูดก็สักว่าแต่พูดคิดสักว่าแต่คิดทำสักว่าแต่ทำ อันนี้คือสมาธิและภูมิธรรมในอริยมรรค แม้ออกมาจากการนั่งหลับตาสมาธิแล้วสมาธิก็ยังมีปรากฏอยู่ตลอดเวลา คือตัวสติที่มีกำลังกล้าและเข้มแข็งนั่นเอง จึงดูคล้ายๆกับว่าจิตมีความสงบอยู่ตลอดเวลา ส่วนที่สงบก็ปรากฏอยู่ส่วนที่ออกมาบงการทำงานก็มีปรากฏอยู่ นี่คือสมาธิตามแนวทางของพระพุทธเจ้า ทำสมาธิเป็นแล้ว มีภูมิจิตภูมิธรรมสามารถรู้ธรรมเห็นธรรมแล้ว เราสามารถเอาภูมิธรรมภูมิจิตนั้นมาประกอบประโยชน์ ตามวิถีทางของชาวโลก ตามวิถีทางของการครองชีพครองบ้านครองเรือนได้เรือนได้อย่างสบาย ถ้าสมาธิอันใดบำเพ็ญดีแล้วปฏิบัติได้ดีแล้ว คือว่าอยู่ในขั้นดีตามความนิยมของผู้ปฏิบัติ มีภูมิสมาธิสงบดีมีภูมิธรรมที่เกิดขึ้น เกิดเบื่อหน่ายต่อครอบครัวเกิดเบื่อหน่ายต่อโลกไม่เอาไหน ไม่อยากจะเข้าสู่สังคมไม่อยากจะทำไม่อยากจะทำประโยชน์แก่ใครๆอยากจะปลีกตัวหนีไปอยู่ป่าสักคนเดียวอะไรทำนองนี้ สมาธิอันนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อให้พิจารณาให้มันรอบคอบ